ท่านทั้งหลายที่ปรารถนา จะบูชาพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุของพระพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกนั้นให้เกิดศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วก็ขอให้ เข้ามาใกล้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเข้าไปใกล้แล้วนั่งใกล้แล้วก็เงี่ยโสตลงสดับในการที่จะฟังพระสัทธรรม เมื่อฟังพระสัทธรรมให้เกิดความเข้าใจซึ่งเป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์การปฏิบัติของพระพุทธเจ้าแล้วจงลงมือทำทันที จากปริยัติสู่การปฏิบัติ แล้วจะได้เข้าถึงปฏิเวธคือมรรคผลนิพพาน ถ้าทำได้อย่างนี้ปริยัติปฏิบัติก็เป็นเรื่องเดียวกัน ฟังข้อมูลวันนี้ก็ปฏิบัติทันทีในขณะนี้ เหมือนท่านพระอัญญาโกณฑัญญะฟังพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุพระสารีบุตรฟังพระพุทธเจ้าบรรลุพระโมคคัลลานะฟังพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุเนี่ยงั้นการฟังปริยัติปุ๊บปฏิบัติต้องเกิดทันที แล้วก็ส่งผลปฏิเวธคือมรรคผลนิพพานทันทีอย่าไปแยกปริยัติปฏิบัติออกจากกันเพราะเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าพุทธบริษัทเข้าใจอย่างนี้การบูชาพระธาตุไม่ใช่บูชาข้างนอกอย่างเดียวสามารถนำอามิสบูชาเข้าถึงธรรมบูชาการปฏิบัติก็จะเกิดทันที เมื่อปฏิบัติได้อย่างถูกต้องก็จะเข้าถึงปฏิเวธคือการแทงตลอดอริยสัจเข้าถึงมรรคผลนิพพานจากโลกิยะสรณคมคือพุทธธรรมสังฆะที่เป็นโลกิยะ ก็เข้าถึงพุทธธรรมสังฆะที่เป็นโลกุตระ ก็จะเป็นปัจจัยแก่การสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ขอเจริญพร